5 เดือนกับความเปลี่ยนแปลง คือฝนนะอายุ 43 แล้วทุกคน มีแต่คนทักว่าเออดูแลตัวเองยังไงทำไมผิวดี ดูแลตัวเองยังไงทำไมหน้าถึงดูไม่แก่ไม่โทรมคือฝนนะเป็นคนที่ลองกลูต้าลองคอลลาเจน ลองวิตามินมาหลากหลายแบรนด์มากๆ ต้องขอบอกว่าหลากหลายแบรนด์มากๆจริงๆ คืออยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะคะ คือฝนลองมาแล้ว แล้วก็ 5 เดือนที่ผ่านมาคือจากตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นกลูต้าไทโอนไลโปโซมอลของคุณฝ้าย แล้วทีนี้มันดียังไง คือหนึ่งที่เห็นผลชัดเลยคือเขาบอกว่าตับเราจะดีขึ้น ถ้าใครไม่อยากตับดีก็ไม่ต้องลองนะคะ คือมันจะขับสารพิษออกจากตับ ขับสารพิษออกจากตับแล้วทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้น 1 แล้วก็ผลพลอยได้ของมันมันเป็นผลข้างเคียง ผลพลอยได้ของมันก็คือผิวเราจะดูสว่างขึ้นขาวขึ้น นั่นคือผลข้างเคียงของมัน แต่ในเมื่อผลข้างเคียงของมันทำให้เราผิวขาวขึ้นสว่างขึ้นแล้วนั้น เม็ดสีเมลานินของเรามันจะเปลี่ยนจากผิวเม็ดสีสีคล้ำให้เป็นสีสว่างขึ้น เราต้องอย่าลืมทากันแดดนะทุกคน อย่าลืมทากันแดดเด็ดขาด อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลด กดสั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยค่ะ